จังหวัดกาฬสินธุ์จัดโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์ เพื่อสร้างความเข้าใจในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร และขับเคลื่อนการสร้างความปรองดองสมานฉันท์
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมตามโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชนและขับเคลื่อนสร้างความปรองดองสมานฉันท์ค่ะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการจัดกิจกรรมโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์โดยมีนายผู้ชงโพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พันเอกมานพไขขุนทศรองผู้อำนวยการกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดกาฬสินธุ์นางจารุวรรณโพธิกุศไสยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายสุภสิทธิ์กเจริญยศหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์และฝ่ายสื่อมวลชนประกอบด้วยนักจัดรายการวิทยุหลักวิทยุชุมชนสื่อมวลชนท้องถิ่นเคเบิลทีวีรวมหนึ่งร้อยคนร่วมกิจกรรม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ขอให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวสารเชิงสร้างสรรค์ในทางบวกให้ประชาชนเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อสร้างความสมานฉันท์ด้านพันเอกมานพไขขุนทศได้ฝากถึงการนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับความมั่นคงการทำงานของคสช.การทำงานของทหารและรัฐบาลโดยขอให้ใช้ข้อมูลที่ถูกต้องคำนึงถึงความมั่นคงความสามัคคีของคนในชาติพร้อมขอให้ความร่วมมือในการถ่ายทอดการเคารพธงชาติรายการเดินหน้าประเทศไทยและรายการนายกรัฐมนตรีพบประชาชนค่ะ
จักแสนล่ะ